สวัสดีค่ะ ฉันขอท้า
ฉันรับคำท้า ใส่รองเท้าอะไรของหล่อนน่ะ
อิจฉาแล้วสิ ฉันอะ ก็ใส่เพื่อกัน ถามไงล่ะ
นี่เธอว่าฉันเป็นหมาเหรอฮะ ได้
นี่ฉันไม่ได้พูดซะหน่อยว่าเป็น
งั้นน่ะเธอก็มาแข่งกับฉันว่าใครเนี่ยเจ๋งใครแซ่บกว่ากัน
แต่แข่งความเป็นแม่นะว่าใครแซ่บและใครเจ๋งกว่ากัน
ได้ถ้าพวกเธอท้ากันแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันจัดให้
จัดให้มันมีของรางวัลด้วยหรือเปล่า
มีสิรางวัลได้รับสิทธิ์การเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดูชาเลตก็เงิน ห้าหมื่น บาทกับรถอีกหนึ่งคัน
โอ้ยสิทธิ์ในการเลี้ยงดูเลยนะคะทุกคนไม่ได้เลี้ยงดูหรอคะ
เออเลี้ยงดูนั่นแหละ
โอ๊ยอย่ามาพูดมากเลยยังไงเนี่ยฉันก็ชนะ
ฉันชนะ ยังไงฉันก็ชนะ
ฉันชนะ
ฉันชนะ
ฉันชนะฉันชนะฉันชนะ
ฉันชนะ
ใครใครจะแพ้หรือชนะเนี่ยเดี๋ยวก็รู้กัน
กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะ หิวข้าวอ่ะ มาม่า มาม่ามันมีอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อ่ะ ชิคกี้พาย โหยยังไม่ต้องมาหุงมาหิวนะตอนนี้จะเข้าสู่ภารกิจของเราแล้วนี่ภารกิจแรกของเธอเธอใช้น้องฮันนี่ก่อนนะ
โอเค
เธอพร้อมไหม
พร้อมสิยังไงนะฉันอ่ะก็ต้องชนะแจ็กกี้เพราะคนอย่างแจ็กกี้อ่ะ มันทำอะไรไม่เป็นหรอก เชียร์แจ็กกี้พายด้วยนะคะ นอนก่อนนะจ๊ะอุ๊ยเช็คอึก่อน ว้ายหนูเนี่ยอึเยอะมากเลยนะ เฮ้ยทิชชู่หมดแล้วว่ะอุ๊ยฉี่ก็เยอะ เออ โอเค เรียบร้อย เนี่ยฉันน่ะ ชอบดูหนังเรื่องคังคูบายฉันจะตั้งชื่อลูกฉันว่า เจ้าหญิง คังดูไบหรือว่าคลานดูไบ คังคูบายนั่นแหละโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยร้องทำไมจ๊ะเออเออเออโอ๊ยร้องใหญ่เลยอะหรือว่าทรงผมไม่สวยโอเคโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยทำไมไม่หยุดร้องสักทีอะเออมาเราเล่นแบบผาดโผนดีกว่าเฮ้อ
เงียบแล้ว ดูสิ
เกิดมาเป็นผู้ดีก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวจะพูดอะไรก็ต้องระมัดระวังมารยาทสำคัญเป็นที่หนึ่ง
โห นี่วันนี้เธอดูดีมากเลยนะ
แน่นอนสิจ๊ะคุณนายฉันเนี่ย มีชาติตระกูลดี <laughs> ไหนล่ะแบบทดสอบของฉันที่ฉันจะต้องเลี้ยงน่ะ
ได้เลย นี่รับไปเลยจ้า
แล้วทำไมไม่ให้ฉันอุ้มชาเลตจริงๆอ่ะทำไมต้องเอาเบบีฮันนี่มาให้ฉันเลี้ยงก่อนล่ะ
เอาเบบีฮันนี่ไปก่อนเด็กจริงอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ก็ไม่มีปัญหาหรอกฉันเนี่ยเลี้ยงได้ทั้งเบบีฮันนี่แล้วก็ชาเลตใช่ไหมลูกอ๋อ
ดีแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวเธอไปเริ่มภารกิจเลยนะฉันจะคอยให้คะแนนเธอกับชิคกี้พายโอเคไหม
โอเค
จัดไป
เอเอลูกโอ๊ยไม่ต้องร้องนะลูกโอ๊ยหนูจะเอาอะไรอะหนูบอกแม่สิลูกโอ๊ยเอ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 ลูกเอเอ โอ๊ยทำยังไงดีอะทุกคนฮันนี่อะไม่หยุดร้องสักทีเลยอะโอ๊ยเอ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 ลูกทำไงดีเนี่ยเลี้ยงลูกก็ไม่เป็นลูกก็ไม่เคยมีโอ๊ยหิวเหรอลูกเออเอองั้น แม่วางหนูตรงนี้นะลูกอย่าดิ้นนะเอเอนะเอเอนะโอ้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 ย หิวหิวของกินของกิน โอ้ย เนื้อหมูเด็กกินเนื้อหมูได้ไหมอ่ะ เด็กก็เป็นคน อาจจะกินได้ก็ได้ โอ้ยมาแล้วค่ะแม่เอากับกับข้าวมาแล้วลูกโอ้ยหนูอยากทานอะไรเหรอลูกโอ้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  โอ้ยอยากทานอะไรคะเอานี่ไหมชีสไหมลูกโอ้ยหอมมากกินไหม กระเทียมไหมลูกกระเทียม อ๋อก็ไม่กินเหรอโอ้ยทำยังไงดีแล้วเนี่ย ขนมอ๋อนมนมนมอ้ำอ้ำมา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 อ๋อ จะกินยังไงอะโอ๊ยทำไมการเลี้ยงลูกนี่มันยากแบบนี้เนี่ย ไม่ได้การละ แจ็คกี้อะต้องใช้ตัวช่วย
จะให้ลูกกินข้าว ชีสเป็นก้อนเนี่ยนะ เด็กเพิ่งสองเดือนสามเดือนมันจะกินได้ยังไง อย่างเงี้ยให้ตก
คุณนาย
นี่มีอะไรอ่ะ
นี่ฉันอะไม่รู้จะเอาอะไรให้น้องฮันนี่กินเลยอะเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมอะ
ไม่ได้หรอกนี่มันเป็นการแข่งขันนะ ฉันทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ ฉันทำไม่ได้หรอกฉันบอกแล้วไง
สามพัน ห้าพัน
โหยเธอ
หกพัน
มัน มันไม่ได้หรอกฉันบอกแล้วไง
เจ็ดพัน แปดพัน
ฉันบอก
อ่ะหมื่นหนึ่ง
ฉันเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเรานะแจ็คกี้ จริงๆอ่ะฉันไปได้แต่สามพันแล้วแหละ
แหน มีตัวเลขในใจก็ไม่บอก แบบเนี้ยก็สบายหรือสะดือโบไปอีกหนึ่งขั้น
นี่นะเธอจับลูกเธอแบบนี้แบบอย่างนี้แล้วก็ให้กินนม
อ๋อ
นี่
อ๋อ
แต่นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะที่ฉันช่วยเธออะเพราะมันเป็นการแข่งขันฉันสอนเธอได้แค่นี้แหละเดี๋ยวชิคกี้พายมาเห็นมันจะหาว่าฉันเข้าข้างเธอ
อ๋อ
แล้วฉันไปแล้วนะ
โอเค โอเคขอบใจนะ โอ้โอ้ลูกลูกอ้อยหิวใช่ไหมลูกค่ะอุ้ยลูกสิอุ้ย ดูสิมีความสุขใหญ่เลยอะลูกอืม อืมเอ
หรือว่า ลูกเราหิว งั้นน่ะหนูรอตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปเอานมให้ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมนมหมดอ่ะ ใครมากินเนี่ย เอากล้วยก็ได้ นี่แหละ กล้วยอ่ะดีต่อสุขภาพ
อืม ดีเลยชิคกี้พายนั่นแหละ
เนี่ยหนูโตมานะ หนูอ่ะจะได้สวยแล้วก็ผิวสวยเหมือนกล้วยไข่นี่แหละนี่คังคูไบ ชอบชื่อนี้จังเลยอ่ะอ่ะมัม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 อ้าม อร่อยใช่ไหมคะ น่ารักจังเลยอ่ะอ่ะมัมมัม อ้าว อุ้ยเลอะแต่ว่าทิชชู่เราไม่มีแล้วว่ะลูกเดี๋ยวใช้อันนี้ก็ได้กระโปรงแม่ก็ได้นะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยดูสิชอบใช่ไหมล่ะอะแจ๋วแจ๋วแจ๋วนี่หนูลืมตามั่งก็ได้นะไม่ต้องหลับตาตลอด อ่ะหนูคงจะเหนื่อยกับนั่งท่าเดียวใช่ไหมท่าเดียวท่าเดียว แม่เธอไม่รู้ว่าเธอนะที่ท่าเดียวท่าเดียวแหละต้องกินอยู่แบบเพียงพอแล้วก็พอเพียง อ่ะอิ่มแล้วใช่ไหมคะ เอาหนูเรอหน่อยนะคะอ่ะอ่ะ อ่ะเรียบร้อยจ้าเดี๋ยวเราอ่ะไปเดินเล่นกันนะคังคูไบ โอเคไป อ่ะอ่ะ
แม่จะอ่านนิทานให้ฟังนะคะหนูอะนอนอยู่ตรงนี้นะลูกนะโตขึ้นผมจะเป็นค้างคาวนะลูกอุ๊ยแต่แม่ไม่อยากให้หนูเป็นค้างคาวอ่ะแม่อยากให้หนูเป็นหงส์เหมือนแม่เพราะเราอ่ะ เป็นหงส์เหนือมังกรนะลูก <laughs> อุ๊ย แม่ดูนั่นสิคะ หนูบินได้นั่นไม่ใช่หนูหรอกมันคือค้างคาวจ้ะ โอ๊ยไม่ชอบเหรอลูกเต่าเต่าเต่า เต่าแล้วมันมีแปดขาเฮ้ยเพราะว่าสองตัวไง <laughs> สี่ตีนเดินนะมันทำหัวปุโผโผมันทำหัวปุโผโผอย่างเงี้ยลูก โอ้ ละเฮ เจ้านกน้อย นอนนะคะ เป็นไงล่ะคุณนาย ฉันเนี่ยดูแลดีกว่ายายชิคกี้พายแน่นอนยังไงเนี่ย คนที่จะต้องได้รับเลี้ยงชาเล็ตก็ต้องเป็นฉัน
แต่รอบเนี้ยเธอทำดีมากเลยนะแจ็คกี้ วิไม่น่าเชื่อเลยอะว่าเธอจะกล่อมเด็กได้เก่งขนาดนี้
ก็ฉันเนี่ยเป็นนักร้องเสียงทอง
อืม คังคูไบหลับแล้ว ลูกเราอะถ้าไม่สปอยนะ มันก็เลี้ยงง่ายดีนะดูสิคังคูบายเธอนอนแล้วว่า เป็นทั้งที่ตักขยะเป็นทั้งที่ เป็นทั้งรถเข็น สบายใจ บ้านดีกว่า ทำไมลูกไม่ยอมนอนสักทีอ่ะกินก็อิ่มละ ก็แม่พาเดินแล้วนะจ๊ะ ทำไมหนูดื้อแบบเนี้ยไม่สนุกตรงไหนอ่ะ อ๋อ แม่รู้แล้วแบบนี้อ่ะไม่สนุกใช่ไหม งั้น โอ้ย คิดถึงแม่ตอนเด็กเลยอ่ะตอนที่ชิพายเด็กอะนะ ก็แบบนี้กันทุกคนแหละอุ้ยยัวยวนเออเปลยวนเลยทุกคน โอ้ยโอ้ยลูกแม่ อุ้ยเหมือนแปลไหมอะทุกคน โอเค มา เอาหัวมาทางนี้นะ อุ้ย ดูสิ โอ ละเฮ พี่มากค่ะ รีบกลับมานะ เดี๋ยวนาคอะ จะรออยู่ที่ท่าเรือ
อืมความคิดสร้างสรรค์นะชิคกี้พาย
โอ๊ย ลูกชีพายหลับแล้ว ลูกแม่ รักหนูนะ นี่ คังคูบายเก่งมากลูก
เอาล่ะชิคกี้พายแจ็คกี้พื้นฐานของพวกเธอสองคน ก็ถือว่าดี รอบนี้จะเป็นรอบจริงและจะเป็นรอบตัดสิน
ได้ค่ะ รอบจริงอ่ะชี้พายอ่ะสู้ตายค่ะ ชี้พายมาเพื่อสิ่งนี้
ดีมาก
แล้วที่หนึ่งก็จะต้องตกเป็นของชิคกี้พายค่ะ
แจ็คกี้อ่ะเกิดมาเพื่อดูแลเด็กแจ็คกี้เป็นนางฟ้านางสวรรค์หรือเทวทูตของเด็กน้อย แจ็คกี้จะต้องได้อันดับหนึ่งอย่างแน่นอนเลยค่ะ
แต่แค่เธอพูดอ่ะเธอก็ยังมีความต่ออยู่นะแล้วเธอจะเลี้ยงเด็กได้เหรอ
นี่ฟังประกาศเขาพูดดีกว่า
ฉันจะให้พวกเธอสองคนดูแลชาเลตเธอสองคนพร้อมไหม
จริงเหรอคะ เฮ้ยเด็กต้องน่ารักแน่ๆเลยอะนี่เธอเธอตื่นเต้นไหมล่ะ
ไม่ตื่นเต้นหรอก professional อย่างฉันเนี่ยก็จะคงไม่ตื่นเต้นเหมือนมือสมัครเล่นแบบเธอจ้ะ
ฉันขอเริ่มการแข่งขันณบัดนี้
ได้ค่ะฉันจะสู้ให้ถึงที่สุด
ว้าว ดูสิคะคุณลูกขาแม่เนี่ยจัดห้องไว้ใช่อย่างสวยงามเลยหนูชอบไหมคะอ่า นี่เลยค่ะคุณลูกขาอันนี้เป็นปราสาทของเจ้าหญิงที่แม่ ซื้อไปให้เลยนะคะชอบไหมเอ่ยดูสิ มีสร้อยมุกนะลูกคุณแม่ใส่ให้นะคะคุณลูกขา ชอบไหมคะสงสัยจะชอบมากเอาอยากได้เหรอคะอยากได้กำไรคุณแม่เหรออยากได้กำไรคุณแม่เหรอคะใช่ นี่เลยของขวัญเป็นกระเป๋านะลูกแล้วก็อันนี้เป็นของขวัญที่แม่ให้หนูนะลูก หนูอ่ะจะต้องสุขสบายจะได้ไม่ต้องลำบากนะลูกนะโอเคไหม เอ๊ะเอ๊ะ ชอบใหญ่เลยอ่ะเนี่ยของขวัญลูกเอาไปเลยหมดเอาไปเลยเก่งจังเลย
โหแจ็คกี้จัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอเอาใจเก่งขนาดเนี้ยต้องชนะแน่ๆเลย ดูชาเลตก็ชอบนะเนี่ย
คังคูไบ ตื่นแล้วล่ะคะ หลับสบายใช่ไหมจ๊ะลูกนี่คังคูไบแม่ไม่มีให้หรอกแต่ว่านี่คังคูไบเธอดูสิคังคูไบ มันเป็นแหวนนะดูสิเป็นแหวนตั้งแต่แม่ยังสาวโอเค ฉันน่ะจะให้เป็นของขวัญให้กับคังคูไบนะ แล้วคังคูไบอ่ะแต่งงานเมื่อไหร่คังคูไบก็ใส่นะอ่ะมา สิ่งที่แม่ให้และมีค่าที่สุดอ่ะก็คือแหวนวงนี้แหละ แหวนประจำตำแหน่งภรรยา เท่าแก่โรงสีข้าวที่ชื่อว่าสมแดงปรารถนา ชอบไหมจ๊ะ คังคูไบ
ถึงชิคกี้พายจะไม่มีอะไรให้ลูกมากมายแต่ก็ยังมีแหวนที่สืบทอดจากตระกูลของเขาให้ดูแล้วอบอุ่นจังเลย และลำดับต่อไปนี้จะเป็นการประกาศผู้ชนะเลิศผู้ชนะในการแข่งขันได้แก่
ต้องเป็นฉันฉันเลี้ยงได้ดีกว่าเธอเธอก็แค่มีเงิน
ผู้ชนะได้แก่ เบอร์ หนึ่งชิคกี้พายค่ะ
เย้ ในที่สุดอะคนที่เลี้ยงเด็กได้ดีก็คือฉันฉันคือผู้ชนะ ฉันคือ พี่เลี้ยงแห่งจังหวัดเชียงใหม่
มันเป็นไปได้ยังไงฉันไม่ยอมรับผลการตัดสินนี้
เหตุผล ที่ชิคกี้พายชนะในวันนี้นะคะคือชิคกี้พายอะเลี้ยงลูกด้วยความเอาใจใส่ในฉบับของความเป็นแม่ได้มากกว่าส่วนแจ็คกี้ เธอเลี้ยงลูกด้วยวัตถุใช้เงินและเธออะทำผิดกฎเธอรู้ไหม เธอซื้อกรรมการด้วยเงินเพราะฉะนั้นเธออะแพ้
ฉันก็รักของฉัน มาเป็นปีๆ ไม่ ไม่